เอา3 ล้านที่นายขโมยคืนเรามา
3 ล้านอะไรกันนั่นมันเงินแค่นิดหน่อยเอง
เอาคืนมา
อือหือวันนี้ให้พาสเกล พาสเกลอยู่ไหน7 โมงเช้าก็เหมือนเดิมเดิมต้องเริ่มงานปัดกวาดเช็ดถูบ้านให้สะอาดเอี่ยมไป พอกวาดเช็ดถูให้สะอาดมองมองอีกทีก็7:15จะอ่านหนังสือสักเล่มแล้วยังมีต่อสองสามจะว่าจะโชว์ในแกลเลอรี่ เมื่อไรชีวิตเรา จะเริ่มต้นสักที เฮ้ยเมื่อไหร่นั้นแม่จะปล่อยให้เราไปสักทีนะ
อือหือ หอคอยนี่ไม่มีทางเข้าซะด้วยน่าจะไม่มีคนอยู่น่าจะเป็นพวกมัดคอตอะไรแบบนี้ แอบปีนขึ้นไปดีกว่าแต่ปีนไม่ไหวอยากใช้อุปกรณ์เสริมดีกว่า โอ้โหปีนยากเหมือนกันนะเนี่ย อือหือนี่ไงมีหน้าต่างต้องแอบซ่อนเงินไว้ในตู้เสื้อผ้า ถ้ามันมีอะนะหรือไม่ก็ตู้เย็น จะตู้อะไรดีนะ หรือว่าบนเตียงนอนใต้เตียงก็ได้นี่ อู้มีตู้เสื้อผ้าพอดีเลย ดูแอบ ต้องหยิบเงินขึ้นมาก่อนเฮ้ย ร้อนร้อนร้อน เก็บเรียบร้อยแล้วเก็บเรียบร้อยแล้ว
เสียงใครเนี่ยแอบดูดีกว่า
วายวายวายตายตายคนกำลังมาต้องรีบปิดม่านซ่อนหลังม่านเลยเรา ถ้าไม่ซ่อนมีหวังตายแน่เฮ้ยฟินไรเดอร์คนนี้ไม่ยอมแพ้
อะไรเนี่ยต้องรีบเดินเข้ามาดูซะแล้วแหล่ แหล่
เฮ้ยคิดว่าฉันจะกลัวเหรอฉันชื่อว่ายูจีนในวงการอะนะส่วนชื่อจริงๆฉันคือฟินไรเดอร์
งั้นเจ้าฟิตไรเดอร์นายขึ้นมาได้งั้นนายก็ต้องพาฉันลงไปได้สินะ
ได้เลยฉันจะพาเธอลงไปได้
ได้ถ้าไม่พาลงฉันจะตีหัวด้วยกระทะนะคอยดู
โอ้โอ้ยนานานานี่คืออุปกรณ์เสริมของฉันที่ไว้ใช้ปีนหอคอย
แล้วนายจะปีนขึ้นมาทำไมอ่ะ
ขี่ม้ามากับฉันเถอะฉันจะพาเธอไปที่ที่สุดยอด
เฮ้นายยังไม่ได้ตอบฉันเลยนะ
ช่างเรื่องนั้นเถอะฉันไม่ต้องตอบทุกคำถามของเธอก็ได้ เฮ้ยเจ้าแม็กซิมัสนี่ช้าชะมัดเลย
อย่าไปว่าม้าตัวนั้นเลยนะ นายนั่นแหละที่ใช้งานมากเกินไปอ่ะ
โอ้ยด่ากันอีกแล้วนะเออยังไม่ได้รู้ชื่อเธอเลย
ฉันชื่อว่าราพันเซล ฉันน่ะ โดนคุณแม่บอกว่าไม่ให้ออกไปอยู่โลกภายนอกแต่ฉันอยากไปเล่นที่โลกภายนอกมากเลย
โอ้อะไรของแม่เธอเนี่ย
ถ้างั้นฉันขอแช่น้ำพุร้อนนี่นะ
เออได้เลยราพันเซลตามสบายเลย
โอ้โห เคลื่อนไหวแล้วมันคล่องตัวอย่างนี้นี่เองเวลาว่ายนะ โอ้โห ไม่เหมือนอยู่ในปราสาท
เฮ้ย นางนั่นนี่ก็น่ารักดีนะ
เฮ้ยฟินไรเดอร์ลองว่ายบ้างสิ
เออไม่อะ บ่อน้ำพุร้อนเขามีไว้ให้นางแช่เล่นๆ ไม่ได้ให้มาว่าย
เอาเหรอไม่รู้นี่ขอโทษที เออเออเออจ้าจ้าจ้า หืมแต่เมื่อกี้เหมือนไปเยอะเกินไปมันหัวมากเลย
เออหนูน้อยราพันเซลนี่อ้าวแย่แล้วเป็นลมไปแล้วเราต้องพากลับไปบ้านนะ วิ่งเลยวิ่ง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 เราต้องวิ่งให้เร็วที่สุด หนูน้อยคนนี้อาจจะตายได้ สงสัยหมุนเยอะเกินไปเวียนหัวแน่นอนเลย ถ้าทำอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะถ้าหมุนเยอะเกินไป อือหือแล้วไอเนี่ยมันก็ปีนยากเหลือเกิน นอนอยู่ตรงนั้นก่อนนะ เออฉันบอกก็ได้ นี่คือชุดโจรของฉัน ฉันเป็นโจรวงการโจรของฉัน ฉันเลยชื่อยูจีนไง ไปละ ฉันคงไม่อยากทำให้คนอื่นเสียใจอีก โดยเฉพาะเธอ เพราะว่าฉันรู้สึกเหมือนแอบชอบเธอแล้ว
ฉันรู้สึกแอบชอบเขาจังเลย ต้องตามเขากลับมา ฉันไม่ว่าหรอกถ้าเขาเป็นโจร ฉันชอบเขากลับมานะฟินไรเดอร์ นายอยู่ไหนอะฟินไรเดอร์ ฉันจะต้องหานายให้เจอ ไม่ว่าฉันจะต้องเดินไปไหน เอ๊ะ เดี๋ยวรอยเท้าอะไรน่ะ ฟินไรเดอร์ต้องเดินไปทางนี้แน่เลยอะ หืม จะหนีกันหนีไม่เนียนเลยนะ รอยเท้าแบบ บอกไม่ได้เลยเต็มไปหมดเลย สูงสูงสูงเฮ้ย ไหนคุณแม่บอกว่าที่สูงสูงก็เป็นอันตราย ไม่เห็นจะอันตรายสักนิดเลย เอ้ยขี้ดินท่านแม่ก็บอกอันตราย ไม่เห็นจะอันตรายเลย โอ้โห นุ่มสบายจะตาย ต้นพืชท่านแม่ก็บอกระวังเกี่ยวผม ไม่เห็นจะเกี่ยวผมเลยสักนิด สงสัยเจ้าฟินไรเดอร์นั่นคงจะพูดถูก โลกภายนอกนะปลอดภัยและแสนจะสุดยอด เอ๊ะตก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  ไอ้นี่มันอุปกรณ์เสริมที่ฟินไรเดอร์ทำตกไว้ หยิบขึ้นมาใช้ก่อนแล้วกันนะ ฟิน เดี๋ยวค่อยเอาไปคืนฟินไรเดอร์ ฟินไรเดอร์ ฟินไรเดอร์ นายอยู่ไหนนะฟินไรเดอร์ อ๋อ นั่นไง ฟินไรเดอร์ ต้องแอบไปเซอร์ไพรส์หน่อยละ การอยู่ในหอคอยทำให้ฉันสังเกตพาสเกลได้อย่างดี เออฮะ ต้องทำเหมือนเดิม ฟอร์มใหญ่เหมือนเดิม
แม้รู้การเก่าของเธอนะ
อย่างอนเขานะเขาไม่ได้เสียใจที่เธอเป็นโจรเขาดีใจที่เธอบอกความจริงกับเขามา อันนี้เขาบอกตรงๆเลย
งั้นก็มานั่งข้างๆฉันสิ ฉันเลิกวงการนี้เพราะว่าฉันไม่มีตังค์น่ะ แหม ยูจีน เออเธอไม่ต้องเรียกฉันตามวงการก็ได้
งั้นฟินไรเดอร์ นายงั้นเรามา โอ้ฉันตกข่าวล่ะ
เดี๋ยวจะโดดลงไปช่วยเธอเอง ถ้างั้นเธอแต่งงานกับฉันได้ไหม
ได้เลยนายไปใส่ทักซิโด้เลย เดี๋ยวฉันจะใส่ชุดเจ้าสาวเลย เพราะว่าฉันน่ะมีมนต์วิเศษไปยืนตรงวงกลมนั่นสิ ปิ๊บปีดีบับปีดีบู
อ่ะอันนั้นผิดเรื่องเธอ
เออเออใช่ใช่ใช่ขอโทษจ้าขอโทษ
งั้นรีบลงกันเถอะ งั้น
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กด subscribe กันด้วยนะคะ